ถ้าหากมีแต่เศรษฐีก็ลองดูสิถ้าไม่มีคนทำ ขอวอนเจ้านายอย่าโหดร้ายกับลูกจ้างช่วยเห็นใจกันบ้างให้ลูกจ้างมีงานประจำลูกจ้างมีกินมีใช้หยาดเหงื่อแรงกายที่ลูกจ้างทำ
พร้อมกล้องแอน5 4 3 2ทำงานไปจอย
จอยเป็นยังไงวันเนี้ยเสร็จไหม รถเข้ามาหลายคันเขามารออยู่นั่นน่ะ ต้องเร่งมือหน่อยนะ
ไปอาจารย์ไป จอยไม่ต้องมามองทางผมนะ5 4 3 2นั่นแหละก้องแก้งก้องแก้งไป อาจารย์มาอาจารย์มาครับ อย่าเพิ่งเล่นทำงานไปทำงานไป อาจารย์มา
ถามเลยเนาะ
มา สั่งเลย
อ้าวเสร็จไหมจอยวันเนี้ย
อ่านมา
เนี่ยรถคันนู้นก็มาอีกแล้วนะเนี่ยเขารอกันอยู่เนี่ย วันนี้ต้องเร่งมือให้เสร็จนะเพราะเขารอกันเนี่ยหลายวันแล้ว
ลุกมาดูซิคันไหนลุกมาดูซิ
เอาลุกมาดูก่อน
เนี่ยคันนู้น มามองลูกพี่ไปละมองตามลูกพี่ สั่งกูจังเลยมึง มองไปที่รถ มองไปที่รถ5 4 3อาจารย์มาเลยนะ5 4 3 2มา ไม่ต้องมอง กล้อง5 4 3 2จ้ะ
จอยเสร็จไหมวันเนี้ย รถมารออีก2-3 คันแล้วเนี่ยเขาเร่งอ่ะ
ลุกมาดูดิ
ลุกมาดูหน่อยสิ ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปทำงานต่อ
เอาทำก่อนเร่งมือเดี๋ยวไม่ทันเขา คันดำก็รออยู่น่ะอีกคันนึงอ่ะ
ทำงานต่อ ไปจอยทำงานต่อเลย
ลูกพี่งกก็เป็นแบบนี้แหละ
5 4 3 2มาครับ มองที่จอยนู้น
ที่เก่าเหรอที่เก่าเหรอที่เก่าเหรอ
มองที่จอยนู้น
ที่เก่าเหรอ
5 4 3 2
เป็นไงจอย จะเสร็จไหมวันเนี้ย ลูกค้ามารออีกหลายคนแล้ว 2-3 คันน่ะเสียเขาก็มาเนี่ยนะ เร่งมือหน่อยนะ
ครับ
โอเค
ไป5 4 3 2
เป็นไงจอยเสร็จไหมเนี่ย เอาให้เสร็จนะเขามันยืนรอเนี่ยหลายคันแล้วเนี่ย ต้องเสร็จเร่งมือหน่อย
ลุก
เกรงใจเขาเข้ามาหลายเที่ยวแล้ว
มาดูหน่อย
มาดูนี่รถมาอีกแล้ว
ลุก
นั่นทั้งเครื่อง
รถมาอีกแล้วนะลุกมาดูสิ
เครื่อง
รถมาอีกแล้วนะลุกมาดูสิ
เครื่อง
รถมาอีกแล้วนะลุกมาดูสิ
รถมาอีกแล้ว
นั่นทั้งเครื่อง
รถมาอีกแล้วนะลุกมาดูสิ
เต็มเลยเดี๋ยวดูที่ว่ารับไหวไหม ไหวครับลูกพี่
ไหวครับคุณพี่
ลูกพี่เดินไปกับไส้หนาจังเลย เออ เออ เออ
5 4 3 2ทำงานไป เคาะไปหมุนไป ทำเป็นจริงอ่ะเหมือนจริงปกติเรามืออย่าบังหน้ามาก อาจารย์มา
เอาแบบเดิม
ครับ ทำงานไปทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเรียก
เอายัง
เอา
ถอดเสร็จยังจอย
จอยหันไปฟัง
กำลังมารออยู่เดี๋ยวเจ้าของรถกำลังรออยู่
จอยหันไปฟังหันไปดู
หันไปดู เอาเสร็จนะเร่งมือหน่อย เดี๋ยวเขายืนรออยู่
อาจารย์มาครับ5 4 3 2มาเลย จริงจังนะจอยเครียด
ครับครับ
เสร็จไหมจอยเอ้ย เนี่ยเขามารอเนี่ยเป็นหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ลงมาดูหน่อย
ลุกมาดูก่อนทันไหม วันนี้นะ
อาจารย์ไปใส่หน้าเครียดเลย ไปทำงานต่อ คัด5 4 3 2
โอ้ยช่างว่างยังเนาะ รถมาอีกแล้ว ทั้งอีกแล้วส่งไม่แน่
เป็นไรเสีย
โอ้หม้อน้ำพัง หม้อน้ำหัว
ไปกันน้ำมันช็อตเลย
Action อาจารย์เปิด
เปิด คำไว้ เดี๋ยวผมเดินไป
ไป ถูกต้องเลยไปอธิบายเลยนะ เป็นไรเสีย
โอ้ ได้พัง
ได้พังด้วยเนี่ย
Action ชวนกันคุยไปกันจันตุ
เดี๋ยวจะกรอบแล้วท่านนี่ ท่านนี่เดี๋ยวจะสบายเอาเล็กมาให้เป่าให้ก็แขกแขกเวลาหยดเลย
5 4 3 2ไม่ต้องมองมาทางผมมองไปทางอื่นทางไหนก็ได้ อ่ะรถมาอีกแล้ว
ลุกขึ้นไปดู
ไป
มาอีกแล้วยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่ได้พักเลย5 4 3 2ไป ถอดหมวกมาพัดวี รถมา ลุกขึ้นดูที่
ไปดูก่อนมาอีกแล้วหาที่จอดไม่ได้แล้วตอนนี้
5 4 3 2ถอนหายใจด้วย ถอนหายใจด้วย มองต่ำก้มลงต่ำมองต่ำเหนื่อยเว้ย รถมา อ้าว อะไรวะมาอีกแล้วเหรอถอนหายใจ ถอนหายใจ ถอนหายใจมองที่รถมองที่รถเลย ถอนหายใจ หันมามองที่พื้น ลุกขึ้นยืน ไป โอเคไปเดินออกไปเลย โอเค action มา ไม่ต้องรีบเหนื่อยช้าหน่อยอาจารย์หลบไปพร้อมกล้อง and action มา ไม่ต้องมองผมนะมาเลยเดินมาเลย
เขารถเดินมาว่ามาตั้งแกะ
แกะเหนื่อย
ทำทานั่งกินกับมือปาดเหงื่อน้ำ
ถอดหมวกเลย เหนื่อยเว้ย กินไปเหม่อไป ช้าๆเคี้ยวช้าๆโอ้ยเหนื่อย ตักข้าวเข้าปากทีนึง
เปิดน้ำกินน้ำตามเขา
เดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวเพิ่งถือไว้ก่อนแล้วก็วาง จานตุ๊เอาแมวออกหน่อย
เปิดน้ำ
วางเปิดน้ำ ช้าๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆตัดได้ยกดื่ม จอย อาจารย์เรียกหันมาทางนี้จอยหันมาทางอาจารย์นี่ทางนี้ หันใหม่นะ5 4 3ถึงค่อยหันมาผมเรียกจอยแล้วหันมาจอย มีงานเข้าว่ะ ถอนหายใจ วางขวดน้ำ ไป
เก็บกองเขา
ไปเก็บกองข้าวไป ตรงนี้นอกบท ไป Action Action
อ้าวยังไม่เสร็จเหรอเอาอีกแล้วเหรอตังอ่ะ
ควักเลย
งานยังไม่เสร็จเอ๊ะต้องเร่งมือหน่อยนะ
ควักเลย
เบิกเยอะไม่ได้หรอก
เอาไป200ไปกินข้าวกัน
200ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อาจารย์ไป
เก่าเป๊ะเลยนะ
Action ทำงานไปจอย
เสร็จไหมวันเนี้ย เขามายืนรอเอาแล้วเนี่ย
มองหน้าอาจารย์
เสร็จครับ
แน่นอนนะเดี๋ยวมันจะเสียชื่อเราเราต้องเร่งทำงานอ่ะ
ครับ ครับ
เบิกตังค์มา
เบิกตังค์หน่อย
อ้าวอีกแล้วเหรอ เอา
เบี่ยงตัวมานิดนึงอาจารย์
ก็ เร่งมือหน่อยนะ
ครับ
เอาไป200พอทำงานเสร็จแล้วค่อยว่ากัน
อาจารย์ดึงออกมาให้หมดเลยดึงมาเหมือนเดิมอาจารย์ นับคลี่เลยตอนนี้ภาพแคบเห็นละคลี่ออกมาเยอะๆ Action อาจารย์มา วางเลยทำงานไป
โอ้มาวันไหนก็เก็บแต่เครื่องมือเนาะเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
งานมันเยอะอาจารย์
จะเบิกตังค์ไหมเนี่ย
เบิกครับ
เหรอ
แล้วแต่จะให้ครับ
โอ้เอาไปกินข้าวก่อนนะ
ครับ
ตังปึ๊บออกมาแล้วก็พื้คือไพ่ คือไพ่
ยกสูงหน่อย
ไป200เนาะ
ครับ
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเสร็จงานเร่งมือหน่อย
เดี๋ยวเสร็จงานค่อยเอาอีก
ไป
เดี๋ยวเสร็จงานค่อยเอาอีก
อาจารย์ไป โอ้ย ไปเลย
งานจะเสร็จอ่ะ
เหลือไม่เยอะครับ
อีกประมาณกี่วันนะที่ได้บอกเขาได้
อีกวันสองวันก็เสร็จครับ
มองหน้าอาจารย์ไว้มองหน้าอาจารย์ไว้
โอเคนะ ก็ เรื่องเงินเรื่องทองก็ยังไม่เอามั่งวันนี้
เบิกตังค์หน่อย
เบิกก่อนครับ
อ้าว เบิกเท่าไหร่200พอเนาะ
พอครับกินข้าวก่อน
ยื่นให้เลยฮะอาจารย์ยื่นให้เลยตอนนี้ไม่ต้องคลี่ละ
เพราะว่า
มันแคบละ จอยยกสูงหน่อยยกสูงอาจารย์ไปไม่ยกขึ้นมาดูอาจารย์ไปเลยจอยยกดู
ยกดูแล้วก็
มองตามอาจารย์
มองตามใส่หน้าเฮ็ดหน้าเศร้าๆหน่อย
Action
เดี๋ยว
Action
ผมจะไปนี่แม่มองตัวตน
Action
เดี๋ยวกูลาออกได้ใจนะ
Action มองอาจารย์ก่อน Action ดึงออกมา นับ
มาแล้วก็คือเล่นไพ่นะ
เคลียร์ไป
วันนี้ ได้น้อย
เบิกแต่ตังค์ น้องเบิกแต่ตังค์
น้องก็เบิกตังค์ พูดไม่ได้ยินไม่ได้ละเคาะใหญ่เลยละเคาะให้ โกรธอ่ะ
คลี่นับไปเรื่อยๆ <coughs> แบงค์ร้อยไปไหน นับไปคลี่มาเยอะๆ
ไม่คุ้มเลยวันนี้ ได้แค่10,000 กว่าบาทเลย
เออเอาเงินไปเอาไปให้เอาไป200พอ
ยื่นมา
เอา
เอาไปให้200ก่อน
200พอ
เออ เดี๋ยวค่อยเอาใหม่
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ให้งานเสร็จก่อน
เออ
ไม่ต้องโกรธแล้วเคาะไอ้กำมังใส่อีกนะ
ไปอาจารย์ไปเลย
โอเคการเดินออกไปประเทศนี้
จอย หันมาทางนี้ครับ มีรถมาอีกนะ ใส่นะ งานตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยคิดในใจทำงานต่อ จันตู้หลบจันตู้หลบ หลบไปเลย
ขอวอนเจ้านายอย่าโหดร้ายกับลูกจ้างช่วยเห็นใจกันบ้างให้ลูกจ้างมีงานประจำลูกจ้างมีกินมีใช้หยาดเหงื่อแรงกายที่ลูกจ้างทำขอวอนเจ้านายอย่าโหดร้ายกับลูกจ้างช่วยเห็นใจกันบ้างให้ลูกจ้างมีงานประจำลูกจ้างมีกินมีใช้หยาดเหงื่อแรงกายที่ลูกจ้างทำสู้ทนลำบากตรากตรำคนที่ลำซ้ำก็คือเจ้านาย